ตำรวจสภ.เขาสมิงจังหวัดตราดเข้าตรวจสอบรถกระบะที่ถูกจอดทิ้งไว้ในสวนผลไม้พื้นที่หมู่เก้าตำบลแสนตุ้งยืนยันเป็นคันเดียวกับที่ก่อเหตุชนและถอยทับชายอายุ สามสิบ ปีหลังมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันจนเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ยังไม่พบตัวผู้ขับขี่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามเจ้าของรถมาสอบสวนและดำเนินคดี กล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่บันทึกเหตุการณ์รถกระบะส่งของขับฝ่าสัญญาณไฟเหลืองแล้วเสียหลักพุ่งชนกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งตรงข้ามเสียหาย ห้า คันบาดเจ็บ ห้า คน คนขับรถกระบะถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหาย พนักงานสอบสวนสภ.อ่าวลึกจังหวัดกระบี่เผยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มจักรยานยนต์วิบากที่ใช้โบราณสถานถ้ำโต๊ะหลวงเป็นสนามแข่งแล้วและจะลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายช่วงบ่ายวันนี้เบื้องต้นแจ้งความผิดมาตรา ห้าสิบสี่ พรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นายกรมศิลปากรเตรียมเข้าแจ้งความวันนี้